สวัสดีค่ะ พบกับเซลเยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาดูรีวิวอะไรกันคะ นี่เลยค่ะ ยาริสสปอร์ตตัวใหม่เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของตัวยาริสเลยนะคะ เรียกว่ายาริสสปอร์ตพรีเมียมนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เวียมีแคมเปญเด็ดสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหา และก็จับจองรถราคาประหยัด แล้วก็ประหยัดในส่วนตัวน้ำมันที่เริ่มแพงขึ้นนะคะ คุณลูกค้ายาริสสปอร์ตตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 92 แรงม้านะคะ คุณลูกค้าเริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวด้านหน้าของตัวรถนะคะ จะตามมาด้วยสีดำ gun metallic นะคะ โลโก้ของโตโยต้าตัวนี้นะคะ ข้างในนะคะ จะมีระบบช่วยชะลอการชนให้ด้วยกับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเป็นไงคะ รถขนาดเล็กแต่ว่าอะไร อุปกรณ์ความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครัน อยู่ด้านนี้นะคะ คุณลูกค้า ไฟตัดหมอกนะคะ จะตามมาด้วยตัวเบ้าไฟตัดหมอกที่ค่อนข้างจะใหญ่ ดูแล้วสวยงามเป็นสีดำ gun metallic รถคันนี้เราแต่งชุดสปอร์ตให้กับคุณลูกค้า เพื่อให้รถดูได้หรูหราและสวยสง่างามมากยิ่งขึ้น เดินตามมือเวียนมาเลยนะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็นขอบ 16 นะคะ ลายล้อแม็กจะเป็นลายพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ จะเป็นลายพิเศษให้กับคุณลูกค้า ตัวยางตัวนี้จะเป็นยาง โทษทีนะคะ คุณลูกค้า Bridgestone นะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone ไฟเลี้ยวจะเป็นสีดำตัดสปอร์ตให้สมกับคำว่าสปอร์ตของตัวยาริสตัวนี้ ตัวไฟเลี้ยวจะมองเห็นนะคะว่าถ้าดูใกล้ๆจะเป็นสี charcoal นะคะ ขยับมาด้านนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สเกิร์ตชายล่าง ดูสวยงามหรูหรามากเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเป็นเพราะเป็นตัวท็อป เราถึงเห็นว่าจะมีตัว Smart Entry ให้กับคุณลูกค้าคำว่า Smart Entry คืออะไร เราสามารถเปิดประตูรถไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะแล้วเปิดกุญแจเปิดรถให้ดูเลยนะคะ มาดูด้านในเลยค่ะว่า รถอีโคคาร์ขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันขับรถคล่องตัวในเมือง แล้วในราคาที่ประหยัดอย่างนี้มีอะไรให้กับคุณลูกค้ากันบ้าง เปิดประตูมาเจออะไรเลย นี่เลยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของตำแหน่งวาง ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกพับปรับไฟฟ้า ในส่วนของกระจกพับด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของตัวลายฉลุนะคะ จะเป็นเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ขยับมาด้านนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ จะเป็น push start คือเราไม่ต้องใช้กุญแจไขสตาร์ทนะคะ จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เวียพูดถึงนะคะ นี่เลย ระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ จะมีให้กับคุณลูกค้าในตัวรถอยู่แล้ว และนี่คือจะเป็นระบบชะลอช่วยการชนนะคะ อันนี้ก็ป้องกันการลื่นไถลให้กับคุณลูกค้านะคะ ขยับมาด้านนี้เลยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังให้อย่างดีเลย เดินด้ายสปอร์ตด้วยสีน้ำเงินเลยนะคะ คุณลูกค้า เรือนไมล์นะคะ ส่วนซ้ายมือนะคะ จะเป็นในส่วนของปรับ multifunction ฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือของเราในส่วนของโหมดเครื่องเสียง แล้วก็กดรับโทรศัพท์ได้ สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ แล้วก็เล่น Android ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวหัวเกียร์จะหุ้มหนังให้เป็นอย่างดี แล้วก็เกียร์จะเป็นแบบ Sequential Shift นะคะ คุณลูกค้าเป็นไงบ้างคะรถราคา Eco Car ราคาประหยัด แต่ว่าได้ความปลอดภัย เพราะมี Airbag ทั้งหมด 7 ใบในรถคันนี้เลยนะคะ เวียจะมีทีเด็ดให้คุณลูกค้าฟัง ตอนท้ายคลิปฟังให้จบกันเลยนะคะ ท้ายคลิปอย่าลืมกับโปรโมชั่นตัวนี้รถเด็ดๆ รถดีๆ รถโดนๆ รถที่เหมาะกับพนักงานที่เพิ่งทำงานใหม่ ผ่อนถูกๆสำหรับนักศึกษาที่ทำงานที่เริ่มแบบเหมือนกับเริ่มที่อยากต้องการใช้งานในตัวรถเพื่อไปทำงาน เพื่อไปเรียนหนังสือนะคะ เดี๋ยวมาด้านหลังของตัวรถเลยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ถึงแม้จะเป็นรถตัวอีโคคาร์ด้านหลังก็กว้างขวางสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเวียจะลองนั่งให้ดูเลยนะคะ ขนาดขยับเบาะมานะคะ จนถึงยาวสุดแล้ว ขาก็ยังเหลือเป็น 10 เซนติเมตรเรามาฟังโปรกันเลยค่ะว่าโปรเด็ดๆที่เวียแจ้งคืออะไร 9,900 บาทกับรถคันนี้นะคะ หรือไม่ว่าทุกรุ่นของตัวยาริสหรือ a t i v นะคะ 9,900 บาทเท่านั้นในการรับรถนะคะ แล้วส่วนในของตัวยอดผ่อนเริ่มต้นผ่อนได้ตั้งแต่ 7,500 บาทนะคะ คุณลูกค้า ขอให้คลิปนี้ได้เป็นทางเลือกกับคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังมองหารถขนาดเล็ก เพื่อประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเวียก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดนเล็กให้กับเวีย ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ